พอนายกลับไปแล้วต้องรีบนอนนะ
อืม
ฝันดีนะ
ฝันดี
<laughs> บ๊ายบาย พรุ่งนี้เจอกัน มีอะไรเหรอ อืม
ไม่อยากแยกจากเธอ
คิดอะไรอยู่เหรอ
ไม่ได้คิดเลย คิดถึงเฉยๆ
แล้วทำไมหัวใจนาย ถึงได้เต้นเร็วขนาดนี้ล่ะ
ตอนนี้คงรู้แล้วใช่ไหม หลับสบายไหม
อืม อืม นาย นายเอาแต่มองฉันทำไมน่ะ
ก็เมื่อก่อนฉันมองแค่ไหนก็ไม่พอนี่นะ
แต่ว่าฉันเพิ่งจะตื่น ยังไม่ล้างหน้าเลย หน้ามองตรงไหนอะ
ยังไงเธอก็สวยอยู่ดี ฉันเตรียมมื้อเช้าไว้แล้ว ลุกมากินเถอะ
อืม นายตื่นขึ้นมาแต่เช้าก็เริ่มเตรียมของพวกนี้แล้วเหรอ
ใช่ รีบกินเถอะเธอคงหิวแย่แล้ว กินสิ
อืม กินด้วยกันสิ กินนี่หน่อยสิ อืม อร่อยจัง นายเป็นหวัดละเสี่ยวไป
ไม่เป็นไร มันก็แค่หนาวนิดหน่อย
พอดีเลย ฉันพกยาแก้หวัดมา เดี๋ยวจะชงยาแก้หวัดให้นะ
ฮัลโหลครับแม่
เสี่ยวไป เมื่อวานแม่ดูถ่ายทอดสดเลยไม่อยากกวน รู้ว่าเมื่อคืนพวกลูกคงฉลองกันเป็นไงบ้าง แฟนลูกเห็นลูกคว้าแชมป์ได้คงจะดีใจมากใช่ไหม
อืม
แล้วพวกลูกฉลองอะไรเป็นพิเศษไหม
เอ่อ เอ่อก็มีฉลองนิดหน่อยนะครับ แม่ ผมอยากแต่งงานแล้ว
จริงเหรอลูก ตัดสินใจแล้วใช่ไหม เออ แล้วแฟนลูกตกลงหรือยังจ๊ะ
อืม
ดีเลยจ้ะ แม่กับพ่อจะรีบจองตั๋วเลยมะรืนนี้จะกลับไปหาลูกนะ
ครับ
iQIYI ชื่อแปลกซีรีส์ปัง วาไรตี้ดังได้ใจ
爱奇艺。